วันพีช Talk พลเรือเอกเรียวคุกิว สุดยอดคนดีที่โลกต้องจำ สรุปแล้วเขาเป็นคนยังไง ทำไมอาจารย์โอดะถึงอยากวาดตัวละครนี้มาก คลิปนี้มีเนื้อหาอ้างอิงบางส่วนสปอยจนถึงจบศึกภาควาโนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Series วันพีช Talk ซึ่งจะเป็น Series ที่เราจะมาคุยกันสบายๆในเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีชมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าถือสานะครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อพลเรือเอกเรียวคุกิว สรุปแล้วเป็นคนยังไงกันแน่ เป็นคนดี คนเลว หรือว่าแกล้งเลวเพื่อจะทำความดี แกล้งดีเพื่อทำเลว หรือว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมา และคนคนนี้อยู่ฝ่ายไหนกันแน่ อยู่ฝั่งลูฟี่ ฝั่งวาโนะ ฝั่งทหารเรือ หรือไม่ใช่เลย เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า จากการเปิดตัวของตัวละครพลเรือเอกเรียวคุกิวที่หลายๆคนรอคอย รวมทั้งตัวอาจารย์โอดะเองด้วย ก็อยากที่จะเขียนตัวละครนี้มากๆ แต่การเปิดตัวอย่างเต็มตัวของเรียวคุกิวนี้นะครับ กลับมีสิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับคนอ่านมากมาย ทั้งบุคลิกการกระทำคำพูดทุกๆอย่างที่เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยมาเพื่อซ้ำเติมพวกลูฟี่ที่บาดเจ็บหนักจากการต่อสู้ แล้วอยู่ๆเรียวคุกิวก็ล่าถอยไปอย่างง่ายดายหลังจากที่สัมผัสได้ถึงพลังฮาคิที่รุนแรงของแชงคูสดูราวกับว่าเป็นการแสดงละครของพลเรือเอกเรียวคุกิวแล้วก็แชงคูสที่มีการตกลงกันไว้แล้วตั้งแต่แรก และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการมาเยือนของพลเรือเอกเรียวคุกิวที่มีต่อประเทศวาโนคุนิก็คือมีผืนป่าเกิดขึ้นจากพลังพิเศษของเขาและประเทศวาโนะได้รับรู้ถึงภัยอันตรายที่อยู่ในโลกภายนอก ซึ่งก็เรียกได้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนี้กลับกลายเป็นผลดีต่อประเทศวาโนะทั้งสิ้นเลย และจากทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นมากมาย ว่าสรุปแล้วพลเรือเอกเรียวคุกิว คนที่ดูแล้วเข้าใจยากคนนี้ ยืนอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ อยู่ฝ่ายลูฟี่ที่เป็นโจรสลัด ฝ่ายทหารเรือที่มีหน้าที่จับโจรสลัด หรือว่าฝ่ายประชาชนคนธรรมดา ประเทศวาโนคุนิที่ถูกรังแก และยังมีข้อสงสัยที่เรียวคุกิวสนิทกับฟูจิโทระ เป็นไปได้ว่าทั้งสองคนนี้จะมีแนวคิดที่เหมือนกัน ซึ่งแนวคิดของฟูจิโทระนะครับ ก็คือการยืนอยู่เคียงข้างประชาชนคนธรรมดา แล้วก็คอยแอบช่วยเหลือพวกลูฟี่นิดหน่อย การกระทำของฟูจิโทระไม่ถูกใจอาคาอินุจอมพลทหารเรือแบบสุดๆ เพราะนอกจากจะไม่ค่อยทำตามคำสั่งแล้วยังชอบทำอะไรโดยพลการ แล้วก็ไม่รักษาหน้าของกองทัพเรือด้วย แต่ก็มีสิ่งที่แปลกใจนั่นก็คือคำพูดและการกระทำของพลเรือเอกเรียวคุกิวนี้กลับดูเทิดทูนเอาอกเอาใจอาคาอินุที่มีแนวคิดขั้วตรงข้ามกับฟูจิโทระเป็นอย่างมาก แล้วเรียวคุกิวก็สามารถนั่งกินข้าวกับฟูจิโทระที่มีแนวคิดขั้วตรงข้ามกับอาคาอินุที่ตัวเขาเทิดทูนได้อย่างสนิทใจ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้กินข้าวก็เถอะ ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างนะครับช่างดูย้อนแย้งไปหมดเลยจริงๆและการที่เราจะเข้าใจการกระทำที่น่าสงสัยของเรียวคุกิวผมคิดว่าก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจสถานะและจุดยืนของเรียวคุกิวแล้วก็ฟูจิโทระที่อยู่ในกองทัพเรือกันก่อนพวกเขาทั้งสองคนได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งพลเรือเอกจากการคัดเลือกพิเศษที่เฟ้นหาคนนอกที่มีความแข็งแกร่งมากๆแล้วด้วยความแข็งแกร่งนั้นก็ได้ตำแหน่งพลเรือเอกเลยในทันทีโดยไม่ต้องผ่านลำดับชั้นขั้นตอนแบบทหารเรือทั่วๆไปที่จะต้องมีการไต่ตำแหน่งมาเรื่อยๆและการที่ทั้งสองคนไม่ได้มาจากวงการทหารเรือแต่เป็นคนจากวงนอกพูดง่ายๆทั้งสองคนก็คือประชาชนคนธรรมดาทั่วๆไปที่มีความแข็งแกร่งไม่แพ้พวกทหารเรือเก่งๆแล้วก็โจรสลัดที่เก่งๆก็เลยได้รับคัดเลือกมานั่งในตำแหน่งพลเรือเอกซึ่งตามความเข้าใจของประชาชนคนธรรมดาในเรื่องวันพีชเผ่ามังกรฟ้าคือจุดสูงสุดของโลกใบนี้ที่ใครก็ตามก็ต้องทำตามห้ามขัดขืนเผ่ามังกรฟ้าก็คือเจ้านายของทหารเรือแล้วก็รัฐบาลโลก ส่วนทหารเรือก็มีหน้าที่จับโจรสลัด พวกโจรสลัดไม่ว่าใครก็ต้องเป็นคนเลวที่ต้องกำจัดสิ่งนี้ก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฟูจิโทระแล้วก็เรียวคุกิวที่มาจากประชาชนคนธรรมดาก็ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยและการที่ฟูจิโทระแล้วก็เรียวคุกิวได้ขึ้นมาเป็นพลเรือเอกโดยลัดขั้นตอนทุกอย่างทำให้ทั้งสองคนไม่ได้สนใจบทบาทหน้าที่และสิ่งที่ทหารเรือทำมาตลอดในเรื่องวันแตกต่างจากพวกอาคาอินุและคิซารุที่พยายามรักษาสิ่งนั้นไว้บทบาทหน้าที่ของทหารเรือในเรื่องวันพีช มันไม่ใช่เพียงแค่การต้องจับโจรสลัดให้ได้แต่มันมีหน้าที่อย่างอื่นมากมายทั้งเรื่องการเมืองการรักษาสมดุลทั้งเรื่องการรักษาภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าองค์กรทหารเรือเป็นกองกำลังที่ไว้รักษาความสงบของโลกแล้วทำไมองค์กรทหารเรือถึงต้องรับสองคนนี้ให้มาอยู่ในตำแหน่งพลเรือเอกด้วยล่ะคำตอบก็คือเพื่อที่ต้องการใช้ความแข็งแกร่งของทั้งสองคนมาไว้ใช้งานโดยพลเรือเอกรุ่นเก่าถ้าเราลองไปสังเกตในเรื่องนะครับเราจะพบว่าทั้งสองคนถูกใช้งานให้ไปทำภารกิจต่างๆส่วนพลเรือเอกรุ่นเก่าก็ผ่านตัวไปทำหน้าที่วางแผนซึ่งบทบาทและสถานะของฟูจิโทระและก็เรียวคุกิวที่ต้องถูกใช้งานโดยกองทัพเรือก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สองคนนี้จะต้องสนิทสนมคุ้นเคยกันมานั่งกินข้าวพูดคุยกันบ่อยๆทั้งฟูจิโทระและเรียวคุกิวต่างก็รู้ตัวเองดีว่าถูกพวกทหารเรือเอาไว้ใช้งานแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะทั้งสองคนก็เข้ามาอาศัยตำแหน่งและอำนาจของพลเรือเอกที่ได้รับทำตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ตัวเองต้องการเช่นกันและการที่ทั้งสองคนสนิทสนมคุ้นเคยพูดคุยกันแบบนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความคิดมุมมองและทัศนคติที่เหมือนกันการที่ฟูจิโทระยืนอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วบางครั้งก็แอบช่วยลูฟี่แบบลับๆก็ไม่จำเป็นที่เรียวคุกิวจะต้องคิดเหมือนกันก็ได้แล้วสิ่งที่เรียวคุกิวต้องการคืออะไรกันล่ะสิ่งนี้นะครับเราก็ต้องมาดูที่ลักษณะนิสัยและการกระทำของพลเรือเอกเรียวคุกิวกันว่าเขามีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรบ้าง จากที่ผ่านมาเราจะพบว่าเรียวคุกิวเป็นคนที่ค่อนข้างพูดมากแล้วก็พูดไปเรื่อย ข้อที่สองเรียวคุกิวมีลักษณะนิสัยที่ชอบโวยวายแล้วก็เล่นใหญ่ ถ้าพูดกันให้เห็นภาพก็คือเป็นประเภทที่ชอบร้องโวยวายเสียงดัง ให้ดูเป็นเรื่องใหญ่แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับโดนเข็มตำเพียงแค่นิดเดียว สาม เรียวคุกิวเป็นคนที่มีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นอย่างมาก ขณะที่ตัวเขาคิดว่าไม่แพ้ใครง่ายๆแน่นอน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคนที่มีความแข็งแกร่งระดับสูง ที่มักจะมีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งสามข้อที่ผมกล่าวมานี้เป็นเพียงอุปนิสัยลักษณะที่เราเห็นจากภายนอก แต่ว่ายังมีอุปนิสัยลึกๆที่ซ่อนอยู่ข้างในอีกนั่นก็คือเรียวคุกิวเป็นคนที่ชอบเกมที่ตัวเองกุมความได้เปรียบ แต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เปรียบแล้ว หรือว่าความได้เปรียบของตัวเองหายไป ก็จะถอนตัวไปในทันที ถ้าเปรียบเป็นนักพนันนะครับเรียวคุกิวคือคนประเภทที่ถ้าตานี้ไม่มั่นใจว่าจะชนะ ก็จะไม่ลงเด็ดขาด พูดง่ายๆก็คือเป็นพวกที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่านั่นแหละ และข้อสุดท้ายก็คือเรียวคุกิวเป็นคนที่อยู่เป็น ตัวเขารู้ว่าใครที่มีอำนาจแล้วจะต้องเอาใจใคร แต่ก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะทะเลาะกับคนโดยไม่ดูตามาตาเรือ โดยเฉพาะกับคู่ต่อสู้ที่เขาประเมินแล้ว ว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบกว่ามากๆ ก็จะไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งให้เจ็บตัว แล้วจากอุปนิสัยทั้งหมดที่ผมพูดมา ถ้าเราลองเอาไปเทียบในแต่ละเหตุการณ์ที่เรียวคุกิวปรากฏตัว ก็จะอธิบายได้หลายเรื่องอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในตอนที่ตัวเขานั่งกินข้าวกับฟูจิโทระ แม้ว่าจะได้รับคำสั่งจากอาคาอินุให้ไล่ฟูจิโทระไป แต่เรียวคุกิวก็ไม่ทำ เพราะว่าประเมินแล้วถ้าต้องไล่ฟูจิโทระจะต้องมีการต่อสู้กันแน่ แล้วฝีมือของฟูจิโทระก็แข็งแกร่งพอๆกันกับเขา คงต้องยุ่งยากมากแน่ๆ ดังนั้นก็เลยไม่ไล่ไปน่าจะง่ายกว่า แต่ถึงแม้เรียวคุกิวจะชื่นชอบอาคาอินุและพยายามที่จะเอาใจ แต่เรียวคุกิวไม่ใช่คนประเภทที่ทำตามคำสั่งหรือไม่สนอะไรแบบทหารเรือทั่วๆไป เขาจะทำการประเมินก่อนว่าถ้าทำตามคำสั่งแล้ว ตัวเองจะเดือดร้อนหรือไม่ ถ้าไม่เดือดร้อนก็คงจะทำให้ แต่ถ้าเดือดร้อนก็คงไม่ทำ และถ้าเราเอามาอธิบายการกระทำของเขาที่บุกวาโนะเพื่อที่จะไปชิงตัวลูฟี่หลังจากการต่อสู้กับไคโด เรียวคุกิวประเมินแล้วว่าการปะทะกันของลูฟี่และไคโดจะต้องทำให้ทั้งสองฝ่ายอ่อนกำลังลงอย่างมาก และนี่คือจังหวะที่เขากุมความได้เปรียบมากๆในการที่จะสร้างผลงานเอาใจอาคาอินุ ตัวเรียวคุกิวเองก็เลยบุกมาแบบนั้น โดยขัดขืนคำสั่งของอาคาอินุที่มองว่าหน้าที่ของทหารเรือในช่วงเวลานี้ มันไม่ใช่การจับโจรสลัด เพราะว่าถ้าจะจับโจรสลัดระดับแข็งแกร่งมากๆ ก็เท่ากับว่าจะต้องสูญเสียกองกำลังในการอารักขาส่งตัวพวกโจรสลัดเข้าคุก ทำให้ต้องเสียกองกำลังที่ควบคุมสถานการณ์ที่โลกภายนอกไป แต่เรียวคุกิวก็ยังดึงดันเพื่อที่จะมาจับโจรสลัดให้ได้ โดยที่ไม่สนอะไร และด้วยความที่ตัวเองก็มั่นใจในความแข็งแกร่งอยู่แล้วบวกกับการที่ทั้งหมดก็น่าจะบาดเจ็บหนัก เรียวคุกิวมั่นใจว่าเขามีโอกาสที่จะทำสำเร็จสูง แต่ว่าถ้าเกิดมาแล้วมันไม่ได้ง่ายแบบที่คิดตัวเองก็แค่ล่าถอยไปไม่ต้องคิดอะไรมากเจตนาของเรียวคุกิวต้องการมาเพียงแค่อาละวาดต่อสู้ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้เลย และประเทศวาโนะที่อยู่นอกเหนือกฎหมายก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่เขาจะอาละวาดได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกลัวบทลงโทษแต่ถ้าเป็นอาคาอินุการเดินเกมแบบนี้ตัวเขาคงไม่ทำเพราะว่าถ้าหากพลเรือเอกที่เป็นแสนยานุภาพสูงสุดของกองทัพเรือบุกมาที่รังโจรสลัดซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรรออยู่ต่อให้ทั้งหมดนั้นนะครับบาดเจ็บอยู่ก็เถอะแล้วถ้าเกิดในกรณีที่เลวร้ายพลเรือเอกที่บุกมาคนเดียวพ่ายแพ้กลับมาแบบนี้มันเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีของกองทัพเรือยิ่งกว่าและในการต่อสู้ของเรียวคุกิวกับประเทศวาโนะเราจะเห็นได้เลยถึงความชอบเล่นใหญ่ของเรียวคุกิวและนิสัยพูดมากพล่ามไปเรื่อยการที่เขานะครับเดินจากคุกอุด้งไปที่เมืองหลวงก็เพราะว่าตัวเองต้องการทำอะไรที่มันดูเท่ๆแล้วก็โชว์ให้เห็นถึงพลังอันมากมายมหาศาลของตัวเองด้วยการทำให้บริเวณที่เขาเดินผ่านมา กลายเป็นผืนป่า แล้วก็เพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ให้กับตัวเองเพราะว่าหากมีศัตรูบุกเข้ามาเขาก็มีผืนป่าที่สร้างไว้แล้วรออยู่การที่เรียวคุกิวโดนโมโมโนสุเกะยิงโบโลเบสใส่ ตอนนั้นตัวเขาเองก็คงประมาทอยู่แต่พอรู้ว่าลูกไฟของมังกรมีความร้อนที่สูงตัวเขาเองก็เลยพูดขู่โมโมโนสุเกะไปว่าคิดจะทำลายเมืองหรือไงเจตนานะครับก็เพื่อต้องการที่จะให้โมโมโนสุเกะเกิดความลังเลในการที่จะยิงโบโลเบสอีกครั้งหนึ่งมันคือการบัฟกันนะครับแบบคนเล่นไพ่โป๊กเกอร์ แล้วพอเขาสัมผัสได้ถึงพลังฮาคิของแชงคูส เรียวคุกิวก็เลยประเมินได้แล้วว่าสถานการณ์ที่กุมความได้เปรียบมากๆของเขาในตอนนี้ลดลงแล้วถ้าปล่อยไปก็มีสิทธิ์ต้องปะทะกับพวกแชงคูสอีกตัวเองก็เลยล่าถอยไปง่ายๆตามนิสัยที่ไม่ชอบให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ลำบากซึ่งจากคำพูดและอารมณ์ของแชงคูสตรงนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่าแชงคูสสัมผัสได้ถึงความอันตรายจากเรียวคุกิวว่าเรียวคุกิวตั้งใจมาก่อกวนจริงๆและถ้าปล่อยไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับพวกลูฟี่แล้วก็โมโมโนสุเกะแน่ๆซึ่งถ้าเราจะบอกว่านี่เป็นแผนการที่ทั้งสองคนเตรียมไว้แสดงละคร มันก็ดูแปลกๆเพราะว่าไม่จำเป็นที่แชงคูสจะต้องรู้สึกโกรธขนาดนั้นก็แค่ส่งกระแสจิตผ่านฮาคิไปบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันรุนแรงไปหน่อยหรือเปล่าแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วและการที่แชงคูสที่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความฉลาดมากๆในเรื่องกลับถูกหลอกแบบนี้มันก็ดูแปลกๆนะครับแชงคูสจะมองไม่ออกเลยจริงๆเหรอว่าเรียวคุกิวแสดงละครแต่ผลของการกระทำที่เกิดจากการมาของเรียวคุกิวกลับย้อนแย้งกับเจตนาที่เขาต้องการ ทำให้เป็นผลดีต่อประเทศวาโนะโดยไม่ตั้งใจ โมโมโนสุเกะก็เติบโตเข้มแข็งขึ้นมีความเหมาะสมในการเป็นผู้นำชิโนบุก็ถูกดูดสารอาหารจนร่างกายกลับมาสวยเช้ง วาโนะคุนิได้รับทราบถึงภัยอันตรายที่อยู่ในโลกภายนอกพอพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็คงสงสัยแล้วถ้าเป็นแบบนี้เรียวคุกิวก็เป็นคนดีนะสิเพราะว่ามีแต่ผลดีเกิดขึ้นต่อประเทศวาโนะทั้งนั้นเลยแตกต่างจากการกระทำที่ตัวเองแสดงออกอย่างลิบลับซึ่งเรื่องที่เรียวคุกิวเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนเลวนี้ผมคิดว่าผมคงไม่สามารถพูดได้เพราะว่านิยามคนดีคนเลวขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นอยู่ฝ่ายเดียวกับเราหรือไม่ส่วนผลลัพธ์ที่ย้อนแย้งกับการกระทำแบบนั้นผมขออนุญาตสรุปดังนี้นะครับตัวละครเรียวคุกิวคือตัวละครที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นขั้วตรงข้ามกับฟูจิโทระแต่ว่าอาจารย์โอดะต้องการให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสองตัวละครนี้เหมือนกันคือเป็นผลดีต่อฝั่งตัวเอกอย่างพวกลูฟี่แล้วก็โมโมโนสุเกะ นั่นก็หมายความว่าฟูจิโทระคือตัวละครที่รักความยุติธรรมไม่ชอบการกระทำที่เอาเปรียบและยืนอยู่ข้างประชาชนฟูจิโทระอาศัยตำแหน่งพลเรือเอกเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ส่วนเรียวคุกิวคือขั้วตรงข้ามกับฟูจิโทระทั้งหมดเป็นคนที่ชอบขี้โกงใครที่มีประโยชน์ก็เอาใจส่วนอะไรที่ทำให้ตัวเองลำบากก็จะหลีกเลี่ยงเรียวคุกิวไม่ได้ยืนข้างใครทั้งสิ้นยืนข้างตัวเองเป็นคนที่ตั้งใจมาเพื่อเป็นคนขี้โกงตั้งแต่แรกและการมาเป็นพลเรือเอกของเขาก็ต้องการที่จะอาศัยตำแหน่งที่ได้มานี้อาละวาดได้อย่างถูกกฎก็เพียงเท่านั้นแต่ความพิเศษของตัวละครเรียวคุกิวก็คือตั้งใจที่จะมาเลวแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นดีตัวละครแบบนี้นะครับในหนังสือการ์ตูนก็มีหลายๆตัวเรียวคุกิวเป็นตัวละครแนวที่วันพีชชอบคือทำอะไรแล้วผลลัพธ์ออกมาตรงกันข้ามก็ไม่แปลกที่อาจารย์โอดะ น่าจะชอบถ้าจะบอกว่าเป็นตัวละครแบบตบมุกก็ไม่ผิดนักถ้าคิดแบบตลกๆนะครับตัวละครตัวนี้เกิดมาเพื่อสร้างผลเสียให้กับฝ่ายตัวเองมากกว่าผลดี ผลของการกระทำก็มักจะไปเข้าทางของฝั่งตรงข้ามมากกว่าเหมือนอย่างเช่นตอนที่เขาบุกมาวาโนะนี่แหละครับที่ผลลัพธ์ทั้งหมดทำให้ฝ่ายวาโนะคุนี้ได้ประโยชน์โดยไม่ตั้งใจก็สมแล้วเป็นตัวละครที่อาจารย์โอดะอยากจะเขียนมากๆและทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาของคลิปนี้ก็เป็นมุมมองที่มาคุยกันแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆแบบสนุกๆตามประสาแฟนการ์ตูนที่มีสถานะเท่าเทียมกัน ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับและก่อนจากกันก็อยากจะฝากซีรีส์ไขปริศนาสมบัติลับวันพีชซีรีส์ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักของวันพีชถ้าใครนะครับสนใจก็ไปดูได้ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ